แรกนะครับที่แจ้งให้ สมาชิกได้รับทราบนะครับก็คือขอสรุป ช่วงเดือนมกราที่ผ่านมานะครับก็มี ที่อุทยานแห่งชาติภูกระดึงนะปปทห้าด้วยนะครับ ในรายละเอียดก็มีการพูดถึงสี่เหลี่ยมบ้านชักดันแล้วก็พูดคุย ตั้งแต่จุดเริ่มต้นเมื่อวันที่ สิบเจ็ด การเข้าออกที่ตมท่าลี่ นะครับก็มีคนเข้าแล้วก็เขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวงนะครับมีนักท่องเที่ยว โดยรวมประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย หน้าถัดไปก็จะเป็นในเรื่องของบัญชีรายรับรายจ่ายของสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวนะครับ ก็ตั้งแต่เดือนมกราคมเขียนโครงการขอสนับสนุนในเรื่องของการจัดนิทรรศการดอกฝ้ายบาน ต่อไประเบียบวาระที่สามนะครับก็
อ่า ดูดิครับว่าชัดไหมครับ
ไปแล้ว
ผู้ประกอบการทางเชียงคานก็ค่อนข้างมีความพร้อมนะครับไม่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการ จ่ายเงินแบบออนไลน์เองหรือว่าในเรื่องของที่พักร้านอาหารต่างๆเขาก็ค่อนข้างจะพร้อมอยู่แล้ว นะครับ